สวัสดีค่ะพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านทุกคนนี่ คือโครงการโครงการอะไรพี่โครงการทำความสะอาด
แล้วเขาพัฒนาวันพ่อมันอะไรเขา
อ๋อ โครงการพัฒนาวันพ่อแล้วก็วันแม่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะพี่น้องชาวปอเบสก็ช่วยกันทำความสะอาดค่ะเพื่อนๆตัดกิ่งไม้กวาดถนนค่ะ
พัฒนาวันพ่อ
ทางนู้นก็ตัดหญ้าทางนู้นตัดหญ้าโอ้ <laughs> โอ้ยคนสวยคนสวย <laughs> ค่ะไปดูกันค่ะว่า ทำอะไรกันบ้าง นี่ค่ะกวาด
ตามตลอดเลยเนาะ
กวาดกิ่งไม้โอ้เดี๋ยวมีรถอ้าวลูกพี่ <laughs> สวัสดีค่ะลูกพี่เมื่อวานบ่มีรถออกไปลูกพี่
จะได้ว่าจะเอาไป
อุ้ย
หาไล่สดอยู่
เอออย่างดีเลยมีรถมีอะไรอุ้ยเสียดายมากเลยมีรถขี่
เมื่อวานสสก็มาด่ะแล้วสสก็ผ่านมาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ บ่มีรถออกไปเลยเขาไปนากันหมดนี่ค่ะท่านรองของเราเป็นผู้นำชุมชนที่เยี่ยมมากเลยค่ะวันนี้พัฒนาชุมชนค่ะเพื่อนๆตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ ทำความสะอาดหมู่บ้านค่ะ เห็นเห็นภาพนิ่งแล้วโอ้โห น่าไปถ่ายไลฟ์สดคลิป <laughs> มีคลิปรถวิ่งด้วยอืม ว่ามีรถออกไปลูกพี่เขาไปนากันหมด ค่ะตัดกิ่งไม้ทำความสะอาดชุมชนค่ะเพื่อนๆเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
เดินเดินผ่าน
เอาเอามี
ไปเดินไปไม่ไรปกตินั่นแหละ
มี ไอ้ ลูกพี่มาดแล้วด้วยค่ะลูกพี่มาดก็ช่วย เดี๋ยวมีรถใหญ่มาเอาเก็บขยะนี่พี่
จ้ะ
อ๋อเอานี่พี่เลิมเราตอนนี้
เดี๋ยวถึงทำก่อน
<laughs>
โอ้โหใส่หมวกจำไม่ได้เลย
จำว่าได้ จ้าลูกพี่จำว่าได้จ้าเจ๊ อันนี้ก็
เอาน้องไปไหนล่ะ
จักไปไหนก็บ่รู้วันๆบ่ค่อยได้อยู่ด้วยกันดอก <laughs> เมื่อวานว่าจิไปถ่ายคลิปลูกพี่เปิดร้านยังบ่ได้ไปดอกมีคนพาไป
นี่บ่บอกว่าฉันไปคนเดียว
เนี่ยฉันก็บ่ได้ไปฉันก็อยู่แต่ในบ้านเลยบ่รู้เรื่อง
สอสออยู่ขอนแก่นด้วย
เขาไปขอนแก่น
โอ้สอบ เออเห็นอยู่เห็นแกไปดำนา <laughs> ตัดกิ่งไม้กันค่ะ อันขบวนนำหน้าก็มีไปแล้วค่ะเพื่อนๆขบวนตัดหญ้าเนาะพี่
จ้ะ
เออขบวนตัดหญ้านำหน้าไปแล้ว
จ้ะ มีเครื่องตัดหญ้าจ้า
อืม
อยู่อยู่แบ่งแบ่งโซนกันแบ่งกลุ่ม